ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านแม่ย่าแล้วพี่น้อง มาหาเอมินแล้วอาเจจีจีอาเจจีจีอาเจจีจีเพื่อนนะเพื่อนนะอาเจจีใกล้เอ้ยขออภัยด้วยพี่น้องบ่ได้ใส่กางเกงให้ลูกแล้วจ้ะใส่แต่แพมเพิร์สธรรมดาเพราะว่าไออากาศร้อนนะจ้ะแม่ย่าเลยถอดออกไอ้ที่เพราะว่าตอนมานั่นเพิ่นใส่เสื้อขายาวเนาะจ้ะเป็นแบบชุดยาวๆพี่น้อง ขายาวแขนยาวนะจ๊ะอาจารย์เออาจารย์เอนะอาจารย์เอปัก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 เยอะแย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 ะ ฮิโซมันไอ้โซมันไอ้โซมันไอ้โซมันจักจักจักโอเค โอเค สวัสดี สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ พ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้มาถึงห้องแล้วจ้า แล้วก็หลังจากไปซื้อกับคงกับข้าวมาไว้เรียบร้อย แล้วก็มาเอาน้องหมาแล้วจ้ะ เอาน้องหมามาย่าง แล้วก็สิเอาไปบ้านแม่ย่า แล้วก็ไปรับเอมินเนาะจ้ะ ที่เจี๊ยบบอกพี่น้องแหละว่าเอาไปตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงไปรับเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวใส่เบิ่งแล้วจ้ะ อันนี้ แม็กกับใหม่เนาะจ้ะ ว่าเอาออกมาพร้อมกันเลย เพราะว่าเวลานั้นไปรับเอมินมาแล้วก็สิพาเขาย่างต่ออีกหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ย่างแล้วตอนเนี้ย แล้วก็สิย่างต่ออีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิได้บ่ต้องเที่ยวไปหลายรอบเนาะจ้ะ แฟนก็สิได้บ่ต้องเหนื่อยนำ ขนาดแค่ว่าเอาลูกไปฝากไว้กับแม่ย่า ไอ้ที่ว่าเรามีฮอลิเดย์เนาะจ้ะ มื้อหนึ่งนั่น ขนาดว่ามื้อเดียวนะพี่น้อง เจี๊ยบก็ยังคิดฮอดลูกเนาะจ้ะ คิดถึงเขา ไม่ได้มักสิ ไม่ได้ตัว ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ขึ้นมาในรถแล้วพี่น้อง เอาน้องหมาขึ้นรถเรียบร้อยเลย ใหม่นั่งหลังแล้วจ้ะ ใหม่กับแม็ก นี่ก็สิไปรับเอมิน ประมาณ 20 กว่านาทีแล้วพี่น้อง 20-30 นาทีแล้วจ้ะ คิดฮอดเพิ่น เจี๊ยบส่งข้อความถามแม่ย่าเนาะจ้ะว่าไอ้ลูกชายเป็นจั่งใดแน่ ฮ้องไห้บ่จั่งซี้นะ แม่ย่าว่าบ่ บ่ บ่ เขาเพิ่งตื่นนอนแล้วก็ให้กินนมแล้วก็ให้กินข้าวเนาะจ้ะ เพิ่นว่าเลี้ยงง่าย แต่เวลาโอเค แม่ย่าก็เลยถามว่าสิมาตอนใดจั่งซี้นะ แต่ว่านี่เด้กำลังออกไปแล้วจั่งซี้นะ เพราะมันก็ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ทุ่มหนึ่งก็ยังแบบ ยังสว่างเนาะจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้สิเริ่มมืดแล้ว 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มซี้พี่น้อง ก็สิเริ่มมืด บ่คือแต่ก่อนเนาะจ้ะ แต่ก่อนน่ะก็ 4 ทุ่มครึ่งกับ 5 ทุ่มซี้ ก็ยังสว่างจ้ะ ตอนนี้ก็เวลาเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะใส่เบิ่งเนาะจ้ะ นี่เด้พี่น้อง จะใส่เบิ่ง ขนาดทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ พระอาทิตย์ก็นู่นน่ะ ใกล้แล้ว ถ้าเปรียบกับประมาณ บ้านเฮาก็ประมาณ 5 โมงแลงเนาะจ้ะ 5 โมงแลง ถ้าเปรียบนะพี่น้อง อยู่นี่มันก็ยังสว่างอะเด้ อันนั้นก็สถานีรถไฟเนาะจ้ะ พวกนั้นนะ เอาเขียวๆ นั่น ที่ว่าเจี๊ยบขึ้นประจำเนาะจ้ะ อันนี้ อาจจะได้ยินเสียงน้องหมาเนาะจ้ะ เพิ่นฮ้อน เพราะหมู่เจี๊ยบพาเพิ่นย่างเด้ โอเค เดี๋ยวพี่น้องไปเจอกันอยู่นั่นเลยนะจ้า ไปเจอตอนที่ไปหาเอมินเนาะจ้า อาจจะถ่ายตอนย่างตอนหยังหน่อยหนึ่งเนาะจ้า โอเคพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันจ้า ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านแม่ย่าแล้วพี่น้อง มาหาเอมินแล้ว อาจีจีจี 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 เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ อาจีจี ใกล้เอ้ย ขออภัยด้วยพี่น้อง บ่ได้ใส่กางเกงให้ลูกแล้วจ้ะ ใส่แต่แพมเพิร์สธรรมดา เพราะว่าไอ้อากาศร้อนนะจ้ะ แม่ย่าเลยถอดออก เพราะว่าตอนมานั่นเพิ่นใส่เสื้อขายาวเนาะจ้ะ เป็นแบบชุดยาวๆ พี่น้อง ขายาวแขนยาวเนาะจ้ะ อาจารย์เอ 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 ปัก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  เยอะแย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 ะ ฮิโซมัน ไอ้โซมัน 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 จักจักจัก โอเค โอเค ตอนนี้ก็ได้พากันออกมาย่างข้างนอกเนาะพี่น้อง อันนี้ พาน้องหมาย่างอีกเทื่อนึงแล้วจ้ะ ก็สิกลับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ย เอเมนนะ ไอ้หนุ่มกางเกงเขียว เดี๋ยวพ้อกันเนาะพี่น้อง หมู่เจี๊ยบต้องฟ้าวย่างแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ย่างพาน้องหมาย่างเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้อง คิดว่าจะอัดวิดีโอเทื่อสุดท้ายเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งแล้วจ้ะ กำลังพากันกลับบ้านพี่น้อง ย่างหยังเรียบร้อยเสร็จ วันนี้เป็นวันที่ยาวนานมาก ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเนาะจ้ะ เริ่มมืดแล้ว ถ้าเปรียบเป็นบ้านเฮาก็ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ ประมาณ 6 โพล้เพล้พี่น้อง 6 โมง 6 โมงแลงสิ 1 ทุ่มเนาะจ้ะ ในกล้องมันอาจสิสว่างหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ แต่ว่าอากาศแท้ๆ นะคือมันเริ่มสิมืดแล้วจ้ะ พอดีเลย เอมิน เอมินกลับไป ถ้าหลับเลยเจี๊ยบก็บ่ได้ให้นมนะจ๊ะ เพราะว่าแม่ย่าน่ะป้อนข้าวหมดตั้งหลาย แล้วก็กินนมเอง แต่ถ้าเพิ่นตื่นเจี๊ยบก็ใส่เพิ่นกินอีกเทื่อนึง Now dark come very fast already.
Yep.
Soon อะไรอะ ตาระเอ ตาระเบ ไม่ได้ ซึกซึก ใบไม้ร่วง Next month เหรอ เดือนหน้าพี่น้อง เดือนหน้าสิเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะ ฤดูร้อนสิ้นสุดเดือนนี้ เดือนสิงหา โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็มาส่ำนี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆ นะจ้า คือเจี๊ยบก็เฮ็ดวิดีโอเรื่อยๆ แบบถ่ายนั่นถ่ายนี่ก็อยากให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้า คือแบบเวลาว่างที่แบบมีเวลาว่างเจี๊ยบก็สิมาถ่ายสิแหละพี่น้อง มื้อใดเจี๊ยบแบบยุ่งๆ อีหลีเจี๊ยบก็สิบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะ อาจจะเป็นแบบสองมื้อลงเทื่อนึงสิ คือมื้อนั้นอาจจะแบบยุ่งอีหลีเนาะจ้ะ แต่ถ้ามื้อใดบ่ค่อยยุ่งเท่าใด หรือแฟนอยู่บ้านนำจั่งซี้ก็สิได้ถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะ หรือไปบ้านหมู่สิเนาะพี่น้อง โอเค ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย